สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ตามเวลาประเทศไทยตีสองครับ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกนัดรองสุดท้าย โดยที่แมนยูต้องการอีกแค่คะแนนเดียวเท่านั้นจากสองนัดสุดท้ายก็จะติดท็อปโฟร์คว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทันที ตอนนี้แมนยูอยู่ในอันดับที่สี่นะครับนำหน้าลิเวอร์พูลอันดับที่ห้าอยู่สามแต้ม แต่ว่าหงแดงเหลือโปรแกรมลงเล่นอีกแค่นัดเดียวเท่านั้นเอง โดยฉะนั้นเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสและก็ดอนนี่แฟนเดเบกที่ปิดเทอมไปก่อนเพื่อนแล้ว ขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าคนเก่งกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับหลังจากที่มีอาการป่วยจนพลาดลงเล่นในนัดล่าสุดที่บุกไปเฉือนชนะทางด้านบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์ เราไปดูคาดการณ์สิบเอ็ดนักเตะตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามสายตาของสื่อเมืองนอกนะครับว่าเขามองยังไงบ้างครับ ผู้รักษาประตูครับก็ยังคงเป็นทางด้านดาบิด เดเคอาร์นะครับผู้รักษาประตูที่คว้ารางวัลถุงมือทองคำฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนไปแล้ว กองหลังครับประกอบไปด้วยอารอนแวนบิซาก้าจะทำหน้าที่แบ็คขวาลุคชอยืนฝั่งซ้ายครับโดยที่ราฟาเอลวารานยืนคู่กันกับทางด้านวิกตอร์รินเดรอฟ กองกลางครับสามกองกลางที่ดีที่สุดของแมนยูนะครับลงตัวที่สุดแล้วก็คือบรูโน่คาซิมิโร่แล้วก็คริสเตียนเอริกเซนคาซิมิโร่นี่ก็เพิ่งจะเป็นฮีโร่ทำประตูชัยในเกมที่ชนะบอร์นมัธนะครับจะเป็นคนคอยตัดเกมนะครับให้ทางด้านคริสเตียนเอริกเซนและก็บรูโน่ช่วยกันปั้นเกม แนวรุกนี่แหละครับค่อนข้างจะขัดใจแฟนบอลพอสมควรทีเดียวนะครับนี่ในสายตาของสื่อเมืองนอกนะของจริงไม่รู้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับโดยแอนโทนีนี่จะลงลากเลื้อยทางฝั่งขวาขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดจะลงเล่นริมฝั่งซ้ายแต่ว่าถ้าหากฟิตไม่พอก็จะเป็นทางด้านเจดอนซันโชออกสตาร์ทไปก่อนนะครับ ในขณะที่กองหน้าตัวเป้าเนี่ยบอกว่าจะยังคงใช้ทางด้านอองโทนี่มักซิยาวอยู่ต่อไปแม้ทั้งฟอร์มจะไม่ค่อยดีแล้วก็กิริยาท่าทางจะหลอยถ้วยก็ตามครับ ยังไงเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับจะต้องเก็บแต้มสำคัญให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสามแต้มเพื่อที่จะการันตีในการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าไม่ต้องไปลุ้นในนัดสุดท้ายครับแล้วถ้าเกมนี้เก็บแต้มได้นะครับนัดสุดท้ายนี่ก็สามารถที่จะปล่อยเด็กๆลงสนามได้เลยนะครับ ไปดูเรื่องของทางด้านเมสันเมาส์บ้างนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้เชลซีมูลค่าห้าสิบห้าล้านปอนด์ในการไปดึงเมสันเมาส์ตัดหน้าทั้งทางด้านลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล เดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังนี่รายงานข่าวว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังจะหมดสัญญากับทางด้านเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แต่ว่ายังคุยเรื่องสัญญาใหม่ไม่ลงตัวทำให้มีหลายทีมครับจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยล่าสุดเดลิเมลรายงานข่าวว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองเมสันเมาส์เป็นเป้าหมายเสริมทัพในลำดับแรกๆ ขณะที่บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับออกอัตราการต่อรองล่าสุดยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะได้ตัวเมสันเมาส์โดยอยู่ที่ เจ็ดต่อสี่ ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนะครับเท่ากันอยู่ที่ สามต่อหนึ่ง รวมถึงอยู่กับเชลซีต่อด้วยนะครับหลังจากนั้นครับเป็นบาเยิร์นมิวนิก สิบสองต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามสิบสามต่อหนึ่ง และเปเชกับยูเวนตุสครับอยู่ที่ สี่สิบต่อหนึ่ง ทางด้านแกเร็ธ เซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษได้ประกาศขุนพลนักเตะที่จะลงเล่นในรอบคัดเลือกศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนมิถุนายนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยพวกเขาจะลงเล่น สอง เกมนะครับวันที่ สิบหก มิถุนายนพบกับทางด้านมอลตาและก็วันที่ สิบเก้า มิถุนายนครับพบกับทางด้านนอร์ทมาซิโดเนีย ปรากฏว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับทางด้านแฮร์รี่แม็กควายโอ้โหอยู่กับแมนยูไม่เป็นตัวจริงแต่ว่ากับทีมชาติอังกฤษต้องมีชื่อนักเตะคนนี้ครับแกเร็ธ เซาเกตนี่กอดไปจริงๆด้วยครับเรียกว่าเป็นนักเตะคู่บุญบารมีของทางด้านแกเร็ธ เซาเกตเลย สำหรับรายชื่อนักเตะของทีมชาติอังกฤษที่สำคัญสำคัญนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่ก็มีทางด้านอาร์เรมสแลมเดลนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วก็แซมจอห์นสโตน กองหลังครับเอาให้ครบเลยแล้วกันครับทั้งนั้น ที เอ เอ นะครับของลิเวอร์พูลลุยส์ดังครับของไบรตันเกฮีของพาเลสแฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอจากแมนยูครับไทรอนมิงส์แอสตันวิลล่าจอห์นสโตนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางด้านคายวอลเกอร์และเครอนทิปเปียครับของนิวคาสเซิล และตำแหน่งมิดฟิลด์ครับมีทางด้านจูดเบลลิงแฮมนะครับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทางด้านเอเซ่นะครับของทางด้านคริสตัลพาเลสกาลาเกอร์เชลซีครับจอร์แดนแฮร์ริสันลิเวอร์พูลคาลวินฟิลลิปติดด้วยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็เดแคนไรส์ของเวสต์แฮมครับ ในตำแหน่งแนวรุกนะครับประกอบไปด้วยฟิลโฟเดนและก็แจ็คกีริชของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แฮร์รี่เคนครับสเปอร์เจมส์เมดิสันเลสเตอร์ซิตี้บุกโยซาก้าอาร์เซนอลคาร์ลัมวิลสันนิวคาสเซิลและมาคัสแรดฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เฟเดริโก บัลบาเด้นะครับนักเตะตัวหลักของทางด้านเรอัลมาดริดถ้าหากท่านชีคยัสซิมสามารถจะเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูได้แล้วก็ท่านชีคจะทุ่มไม่อั้นนะครับในการที่จะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปดึงบัลบาเด้เข้าสู่ทีมให้ได้ในซัมเมอร์นี้โอ้ถึงขนาดบอกว่าให้ blank check ไปเลยนะครับฟลอเรนติโน เปเรสอยากได้ราคาค่าตัวเท่าไหร่คุณเขียนไปเลยครับรวยซะอย่างใครจะทำไม ตอนนี้ทุกคนก็ใจจดใจจ่อนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์นี่จะเลือกใครครับระหว่างเซอร์จิมกับทางด้านท่านชีคครับ แต่ว่ารายการข่าวจากทางด้านนาซิออลนาวนะครับสื่อในสเปนระบุว่าทางด้านชีคยัสซิมต้องการที่อยากจะผ่าตัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขนาดใหญ่ครับหลังจากที่แมนยูนี่ประสบความสำเร็จในการดึงทั้งทางด้านราฟาเอลวารานและก็คาซิมิโร่มาจากเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้ถึงคิวกับทางด้านเฟเดริโกบาลบาเด้ครับอีกหนึ่งนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยของทางด้านเรอัลมาดริดครับคนนี้นี่ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าเลยนะครับของทางด้านเรอัลมาดริดแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการที่จูดเบลลิงแฮมกำลังจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านเรอัลมาดริดพวกเขาอาจจะต้องยอมปล่อยนักเตะบางคนออกจากทีมครับเฟเดริโกบาลบาเด้นี่ถ้าหากย้ายมาอยู่กับแมนยูคาดว่า ค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับนี่มันจะพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้อีกอันนี้ต้องมาดูการตัดสินใจนะครับว่าบาลบาเด้นี่จะย้ายมาอยู่หรือเปล่าแต่ ก่อนอื่นก็คือต้องดูก่อนครับว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ครับใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับอย่างช้าสุดก็คือในสัปดาห์หน้าเราก็น่าจะได้รู้แล้วว่าตกลงจะเป็นฝั่งของทางด้านท่านชีคหรือจะเป็นฝั่งของทางด้านเซอร์จิมครับแม้แต่ว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ของทางด้านท่านชีคนี่มีแต่นักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยนะครับ รุดฟานนิสรอยนะครับอดีตศูนย์หน้าดาวดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้นี่รับตำแหน่งเป็นเฮดโค้ชของทางด้าน พี เอส วี ไฮโฮเฟน รายงานข่าวคือตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับรุดฟานนิสรอยอำลาสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อย ฤดูกาลแรกนะครับของการเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมยักษ์ใหญ่ในฮอลแลนด์นี่ประสบความสำเร็จนะครับคว้าสองถ้วยครับก็คือดัชคัพแล้วก็ดัชซูเปอร์คัพในขณะที่ในลีกนี่ก็แทบจะการันตีนะครับจบในอันดับที่สองเหลือแค่เกมเดียวที่ต้องลงเล่นนะครับแต่ว่ารุดนี่คือไม่ไม่อยู่แล้วนะครับขอลาไปเลยครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับทวีตว่ารุดฟานนิสรอยได้ออกจากทางด้าน พี เอส วี โดยมีผลทันทีครับ และปัญหาอะไรครับที่ทำให้รุดนี่ต้องลาออกจากทางด้าน พี เอส วี ตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าเขาบอกว่าสโมสรนี่ไม่ค่อยจะให้การสนับสนุนในตัวเขาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีปัญหาขัดแย้งกันภายในด้วย โดยมีการขัดแย้งกันในหลายๆส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแยกทางกันดีกว่าครับก็ยุติกันเพียงเท่านี้ครับ สถิติของรุดกับการคุมทีม พี เอส วี นะครับคุมทีมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด เกมเก็บชัยชนะได้ สามสิบสาม เกมนะครับแพ้ไป แปด เกมยิงไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก ประตูเสียไป หกสิบ ลูกแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์สองโทรฟี่ดังกล่าวครับ ทางด้านนาโปลีนะครับมีข่าวว่าพวกเขาพร้อมที่จะขายทั้งคิมมินแจและก็วิกเตอร์โอซิมเฮนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ถ้าหากพวกเขาได้รับเงินอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านยูโรจากค่าตัวของนักเตะทั้งสองคนนี้นะครับ อี เอส พี เอ็น ครับรายงานข่าวว่านาโปลีนี่ต้องการจะจะได้เงินค่าตัวของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโรนะครับส่วนทางด้านคิมมินแจก็อยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรสองคนรวมกัน สอง ร้อยยี่สิบ ล้านยูโรครับก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ถ้าหากแมนยูยื่นให้แล้วก็พวกเขาพร้อมที่จะยอมรับนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องมาวัดใจครับว่าที่เจ้าของทีมคนใหม่ว่าพร้อมจะทุ่มหรือเปล่าคิมมินแจนะมีปัญหานะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโรครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ